มีหังหนกนำค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ค่ะสิพามาเล่นนาค่ะ มาเบิ่งในนาว่ามันมีหยังแน่ สิพามาเบิ่งว่าปลูกหยังแน่ เลี้ยงหยังแน่เนาะค่ะ กลับไปเบิ่งกันเลยค่ะ อันนี้ก็สิเป็นหัวจีไข่ค่ะ ที่ปลูกเอาไว้ ก็สิเป็นกกกกกกล้วย กกใบชูรสค่ะ กกผงชูรส เอามาปลูกอยู่เฮือนก็มีค่ะ อันนี้แก้วมังกร ผงชูรส มีอ้อยค่ะ มีอ้อย แล้วก็กกมะฮุ่งค่ะ หาก็เอาออกมาปลูก อันนี้กกมะคอค่ะ บักมันถิ่มแล้ว อันนี้ก็สิเป็นเทียงหน้าน้อยค่ะ เอาไว้มาเสาโฮมยามเฮ็ดไร่เฮ็ดนาค่ะ อันนี้ก็สิเป็นสระค่ะ ในสระอันนี้ก็เลี้ยง ในสระอันนี้ก็เลี้ยงปลาเอาไว้ค่ะ ปลานิล ปลานิลกับปลาปากค่ะ ปลาตองเลี้ยงหลายอย่างอยู่ค่ะ อันนี้ก็สิเป็นกกมะกอกค่ะ กกใหญ่ กกอันนี้ค่ะ กกมะกอก ได้กินหลายปีแล้วค่ะตัวนี้ กกใหญ่ อันนี้ก็สิเป็นไก่ค่ะ ที่เลี้ยงเอาไว้อยู่นา มีอยู่สามตัว มันกำลังไข่อยู่ค่ะ ถาเบาะอยู่ ถาเบาะลูกอยู่ ส่วนมากก็สิเป็นยูคาค่ะ อ้อมอ้อม อ้อมอ้อมนานี่ก็สิเป็นยูคาเนาะ ปลูกเอาไว้ ปลูกเอาไว้เห็ดโฮม เพื่อมันใหญ่ก็ได้ขายค่ะ นี่ก็เป็นคอไก่ คอไก่เมื่อกี้นี่ค่ะ ที่มัน มันย่างอยู่เมื่อกี้นี่ อันนี้ก็เป็นเตาค่ะ เตานี่ก็ ยังบ่ทันได้เอาตัดฟืนลงเตา ก็ปล่อยให้มันฮ้างไปก่อน อันนี้ก็มะเขือแข้งค่ะ ได้กินอยู่ ได้กินหลายเทื่อแล้วมะเขือแข้งหากระปลูก หว่างต้นปีนี่เนาะค่ะ ข้างนี้ก็สิเป็นไร่นาค่ะ ที่ดำนา อันนี้ก็สิเป็นยายหลอดเนาะ เบิ่งสิซูมให้เบิ่ง อันนี้ก็ เป็นผัวยายหลอดเนาะ ผัวยายหลอดแล้วก็ยายหลอด กำลังหว่านปุ๋ยอยู่เนาะ เขากำลังเขียวจ้ะพี่น้อง ก็สิพาไปเบิ่งกกมะกล้วย เลาะเบิ่งแล้วบ่มีจักกกกล้วยด่างก็ได้ ว่าสิได้เงินแสนนำเขา กกไผ่ค่ะ ปลูกเอาไว้กกนั้น ต้นไผ่ต้นกล้วย กกมะม่วงค่ะ กกมะม่วงตอน กล้วยกำลังเป็นปีเลย นี่จ้ะ กำลังเป็นปีเลย หลายเครืออยู่ แต่ว่ามันหากระเป็นค่ะ ตรงนั้นก็แม่น ตัวนี้ก็กำลังเป็นค่ะ ตัวนี้ก็กำลังเป็น ตัวหางก็กำลังเป็นค่ะ เป็นลายเครืออยู่ ตัวนี้นะ ประมาณเกือบสิบเครือค่ะ ที่มันกำลังเป็นอยู่ อันนี้มีหางนกนำค่ะ รังนกแท้ ของแท้เลยล่ะ รังนกเนี่ย ก็สิเป็นกกกล้วยค่ะ อ้อมๆมา เป็นกกกล้วย กกกล้วย กกกล้วย อ้อมมาค่ะ ปลูกเอาไว้ห่อข้าวต้มขนม ปลูกกินหมาก ปลูกกินปีมันเนาะค่ะ กกกล้วย เลี้ยงหมูก็ให้หมู เลี้ยงไก่ก็ให้ไก่จังสิค่ะ ใช้ประใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง เอาไปเฮ็ดกระทง เนาะ พามาเกลือปลาค่ะพี่น้อง ปลานิล กำลังใหญ่ค่ะ
อ๋อ